อ่ะนะคะ วันนี้เราจะมาทำไฮไลท์ข้อมูลนะคะ เข้าไปที่เมนูหลัก Business Intelligence ค่ะ แล้วก็เมนู Name แล้วก็เลือกที่ระบบขายนะคะ แล้วก็วิเคราะห์การขายค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนวันที่เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าสอง ค่ะ แล้วก็ สามเอ็ดหนึ่งสองสองห้าห้าสอง ค่ะ แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเอาชื่อย่อสินค้าออกนะคะ แล้วก็วันที่ค่ะ แล้วก็มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ แล้วก็มาที่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็เลือกที่ชื่อกลุ่มสินค้าค่ะ แล้วก็มาที่ Add to เปลี่ยนเป็น Room Area นะคะ แล้วก็ชื่อกลุ่มสินค้าอีกทีค่ะ แล้วก็มาที่เดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ แล้วก็กด Add to เป็น Column Area ค่ะ แล้วก็เดือนตัวเลขเหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาใส่สีนะคะ ที่อ่ะนะคะ เราจะมาเอาชื่อกลุ่มสินค้าย้ายไปที่ชื่อสินค้านะคะ แล้วก็มาที่ปรับแต่งคุณสมบัตินะคะ เลือกที่ Style Condition นะคะ แล้วก็เลือกที่ Highlight Condition ค่ะ แล้วก็มาที่ Condition ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ แล้วก็มาคลิก Condition เป็น Greater Audit Audit Call
อันนี้ก็ แล้วก็
แล้วก็มาคลิกที่ ซี อี แอล แอล ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตัวอื่นกดเครื่องหมายถูกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาที่ Back Color ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเลือกสีส้มนะคะ แล้วก็มาที่ โบนะคะ เปลี่ยนเป็น True ค่ะ แล้วก็มาที่ Add นะคะ กากบาทออกได้เลยค่ะ